โกโกวาโกชีซีเซเนตาก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็มาพบกับช่อง กิมจีน้อยหรือสายฟีโนหนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวเราจะรอเวลาเพื่อเริ่มเกม เหลือตั้ง1 นาทีเนี่ย เราต้องมาอยู่ในวงนี้นะคะ ถึงจะได้เล่นได้ เนี่ยทุกคนเขาจะมาอยู่ในวงนี้เพื่อจะได้เข้าไปเล่นเกมนะคะทุกคน เราจะต้องใส่บ่อยหน่อยเพราะว่า เรามันไม่เติม ไม่เป็น เราก็เลยไม่เติมใส่ รอเวลา 31 วิแล้วนะคะทุกคน 27 รอในวงนะคะ ห้ามออกจากวง ถ้าออกจากวงก็คือตาย คือไม่ได้เริ่มเกมพูดผิดค่ะ เพราะว่าเพื่อนเราชวนมาเล่นแบบนี้ตอนแรก นี่จะเป็นแบบของพี่แป้งซีปิงที่เขาเคยเล่นในแบบ นะคะทุกคน หันซ้ายแล้วขวาได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวเรารอเวลาก่อนนะ คนที่ยืนอยู่นอกวงก็ ไม่เข้าไม่ได้นะ โกโก้ โก พีเซเซเนตา โอเคเข้าเกมมาแล้ว 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เริ่มเกม น่ากลัวทุกคน เกือบตาย มันจะพูดไวขึ้นอ่ะทุกคน น่ากลัวเวอร์ น่ากลัวมาก หันปุ๊บตายปั๊บเลยทุกคน อึ๊บ น่ากลัว เย้ เราขยับ ตัวได้แล้ว เราชนะ เราต้องรอคนที่เหลือ ถ้าหมดเวลาก่อนเราก็จะตาย น้องน่ารักมาก ห้ามดูใต้กระโปรงน้องเด็ดขาด เราจะเป็นคนโรคจิต โอเค เราชนะเป็นตานี้แล้วนะคะทุกคน โอเค ขอสวัสดี เรามาทำอะไรที่เนี่ยน่ะ อะไรอ่ะ ทุกคนนี่แมปอะไรเหรอ ใครรู้บ้างมาบอกกันบ้างนะคะ เราได้เบอร์64หมายเลข64ไม่ตาย อะไรอ่ะ อะไรกันอ่ะทุกคน อยากรู้ ว้าย ตอกอ๋อ มันจะเป็นรูปเหรอ มาแล้ว มาแล้ว เกือบตกค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เราทะลุมิติได้ มาอีกแล้ว มาแล้ว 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 เอากลาง ชึบ ไป ห้องต่อไปอะไร วงกลม ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ง่ายกว่า ฮึบ เฮ้ย รูปดาว ฮึบ วงกลมอีกแล้ว ทางนี้ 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 ฮึบ ฮึบ นักยอดทะลุมิติ เกือบตาย ตาย ไม่น่าเลย โอ้ย67ได้แพ้ไปแล้ว แล้วไหนอะเงินรางวัล มันไม่มีเงินรางวัลน่ะ โกหกกันนี่ว่า โอเคค่ะ ก็ โมโหเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเลย 4 3 2 1กระโดดก็ไม่ได้นะ ไม่งั้นก็ไม่ได้เล่น กระโดดได้ผู้ผิด มันต้องเริ่มได้แล้วนะ อะไร ขึ้นเหรอ อะไรอะทุกคน เกมอะไรอะทุกคน เกมอะไรก็ไม่รู้ เกมขึ้นบันไดเหรอ หรือไง เกมอะไรกันเนี่ย ขึ้นบันไดไม่ทันตายเหรอ ไม่เข้าใจความหมายของมัน อ๋อ ถ้าเราไม่ทัน เราก็จะตายจากน้ำ อย่างนี้นี่เอง ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน สนุกกันไหมคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปต่อไปอาจจะเป็นเกมเดิม แล้วเปลี่ยนใหม่ก็ได้ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ EP 2